แพทย์หญิงสุมณีวัชรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงการประชุมสคบในการวางแผนเปิดประเทศจากหน่วยงานต่างๆโดยมีข้อสรุปเบื้องต้นในข้อพิจารณาหลักในการเปิดประเทศประกอบด้วยสามปัจจัยที่สำคัญคือปัจจัยที่มาตรการทางสาธารณสุขปัจจัยที่เกี่ยวเนื่องจากภาคการท่องเที่ยวและภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องความสอดคล้องกับมาตรการการเข้าออกประเทศอื่นๆสำหรับรูปแบบของการเข้าประเทศแบ่งออกเป็นสามแบบใหญ่ได้แก่การเข้าสถานที่กักกันตามที่ราชการกำหนดไม่ว่าจะไทยหรือต่างชาติวัคซีนไม่ครบไม่จำกัดประเทศไม่ว่าจะเจ็ดวัน สิบวันหรือสิบสี่วันแล้วแต่กรณีการเข้าพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวตามเงื่อนไขที่กำหนดวัคซีนครบไม่จำกัดประเทศโดยพื้นที่ต้องมีความพร้อมเช่นความครอบคลุมการได้รับวัคซีนสถานการณ์การระบาดที่ควบคุมได้และระบบสาธารณสุขในพื้นที่รองรับได้การเข้าราชอาณาจักรโดยไม่กักตัววัคซีนครบไม่จำกัดประเทศในเงื่อนไขที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดขณะที่แนวทางการรับผู้เดินทางเข้าไทยประกอบด้วยการเป็นผู้ที่เดินทางมาจากประเทศที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดและมาจากทางอากาศเท่านั้นมีเอกสารหรือหลักฐานรองรับการได้รับวัคซีนครบสองเข็มมีผลตรวจยืนยันไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า โดยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางทำประกันสุขภาพอย่างน้อย ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ มีใบจองที่พัก และเมื่อเดินทางมาถึงท่าอากาศยาน ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่กำหนด และตรวจหาเชื้อโดยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันที่หนึ่ง และเมื่อผลการตรวจหาเชื้อไม่พบสามารถเดินทางไปต่อได้ โดยไม่จำเป็นต้องกักตัว